อาชีพฮันกวางฮาริน จะต้องรู้สิ่งนี้สำหรับอาวุธพื้นแดงจะตีบวกต้องใช้วัตถุดิบ ไม่เหมือนปกตินะทุกคน ใช้อะไรยังไงบ้าง ไปดูสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเติมเกมออนไลน์นะครับ ผมแนะนำเจน้ำการค้าครับผม เปิดให้บริการมามากกว่า 8 ปี บริการเติมเกมมือถือครบวงจร บริการดี ปลอดภัย ราคาถูกสุดในตลาด รับเติมเกม 24 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเกม Real Yulgang Classic ตามนี้เลยครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถทักเข้าไปได้ที่เพจ Facebook เจน้ำการค้า หรือ Line at Top Up Center ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เติมไวได้จริงทุกเกม รองรับทุกช่องทางการโอน เติมเกมไวราคาดีต้องเจน้ำการค้าเท่านั้น สวัสดีเพื่อนๆชาว Real Yulgang Classic กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตีบวกอาวุธสำหรับอาชีพฮันกวางและอาชีพฮารินนะครับผมสำหรับอาชีพฮันกวางและอาชีพฮารินนะ เราจะได้อาวุธเริ่มต้น จะเป็นอาวุธพื้นแดงแบบนี้เลยทุกคน จะได้เป็นดาบมังกรเพลิงมา อันนี้สำหรับอาชีพฮันกวางนะ แล้วก็วิธีการตีบวก อันเนี้ยตีบวกไม่ค่อยเหมือนกับอาวุธทั่วไปนะครับ ก็คือเราเข้ามาที่โรงตีเหล็กอย่างตัวนี้เราเข้ามาที่เสริมพลังนี่ เราจะเห็นว่าหินแดงปกติจะไม่สามารถใช้บวกได้นะครับ แล้วเราจะหาหินตีบวกมาจากไหน เราเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ ขีด3ขีด นี่ แล้วก็เข้ามาที่คำว่าสร้าง แล้วก็ไปที่คำว่าคัมภีร์ แล้วก็เสริมพลัง เลื่อนมาด้านล่างครับ ก็จะมีนี่เลย หินเสริมพลัง อาวุธฮีโร่ เพราะว่าอาชีพฮันกวางกับอาชีพฮาริน จะเป็นอาชีพสายฮีโร่นะครับ โดยการที่เราจะได้หินเสริมพลังอาวุธฮีโร่นั้น เราจะต้องมีหินแดงปกติ 5 ก้อน ถึงจะหลอมได้เป็นหินเสริมพลังอาวุธฮีโร่ 1 ก้อนครับ แน่นอนสำหรับยุทธภัณฑ์ก็เช่นกัน เราจะต้องมีหินเสริมพลังเกราะ 5 ก้อน เราถึงจะได้เป็นหินเสริมพลังเกราะฮีโร่ 1 ก้อนนะครับ อันนี้เราจะผสมให้ดูกัน พอเราผสมแล้วจะเข้ามาในกระเป๋าเราจะอยู่นี่เลย หินเสริมพลังเกราะฮีโร่ ถ้าเราผสมหินแดงเราก็จะได้หินแดงมา ส่วนหน้าตาของหินเสริมพลังอาวุธฮีโร่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย พอเราได้หินเสริมพลังอาวุธระดับฮีโร่แล้ว เราก็สามารถตีบวกได้เลยครับ ก็คือเข้ามาที่หน้าเสริมพลังตามปกติได้เลย แล้วก็จะอยู่นี่พื้นหลังมันจะออกเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยนะทุกคนนะอย่างอันเนี้ยเห็นไหมเราจะสามารถใช้ตีบวกได้ตามปกติเลยครับสำหรับชุดก็เหมือนกัน ก็คือนี่เลย ชุดจะเป็นพื้นหลังสีม่วง อันนี้จะเป็นชุดเฉพาะอาชีพฮันกวางหรือฮารินเท่านั้น อันนี้ก็จะใช้หินเสริมพลังเกราะฮีโร่เช่นกัน จะไม่สามารถใช้หินฟ้าปกติในการเสริมพลังได้ ในส่วนของอาวุธแน่นอนว่าเราได้ตั้งแต่สร้างตัวละครแล้ว แล้วชุดของอาชีพฮีโร่เนี่ยหาจากไหนเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลย ร้านค้า แล้วก็มาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน จะมีข้างล่าง ตรงนี้เลยก็คือร้านค้าฮีโร่ พอเราเข้ามาที่ร้านค้าฮีโร่แล้วนี่จะมีให้แลกแบบนี้เลย ชุดจะใช้ 50 เหรียญ รองเท้าใช้ 50 เหรียญ แล้วก็ปลอกแขนใช้ 50 เหรียญ อันเนี้ยจะแลกได้ แค่ 1 ครั้งเท่านั้นต่อ 1 ตัวละคร จะไม่สามารถแลกซ้ำได้นะครับ แล้วก็ยังมีของอื่นๆให้แลกอีก ก็จะเป็นตามนี้เลย ในส่วนของหินวิญญาณ หินวิญญาณอันนี้คืออะไร หินวิญญาณอันนี้ก็คือหินที่เราเอาไว้พัฒนาอุปกรณ์โดยที่ปกติอย่างอุปกรณ์ปกติของเรา เราจะใช้เป็นตัวหินประสบการณ์อาวุธระดับต่ำ หรือระดับกลางเป็นต้น แต่พอเราเป็นอาวุธหรือชุดของอาชีพฮีโร่เนี่ย เราจะใช้หินปกติอันเนี้ยไม่ได้ เราจะต้องมาใช้ในตัวนี้แทนครับ ก็คือ เข้ามาที่อันเดิมเลยนี่ เราจะใช้ที่ตัวนี้ เอาหินวิญญาณระดับต่ำเนี่ยแลกมาเป็นหินวิญญาณเฉพาะอาวุธ ของฮีโร่หรือชุดของฮีโร่เท่านั้น จะไม่สามารถใช้หินวิญญาณปกติในการพัฒนาอาวุธได้ แล้วก็หินเลื่อนขั้นอาวุธ แน่นอนว่าหินเลื่อนขั้นอาวุธ ไม่สามารถใช้อันปกติได้เช่นกัน หินเลื่อนขั้นอาวุธก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ใช้ 10 อันเพื่อแลกเป็นหินเลื่อนขั้นอาวุธ 1 อันอย่างตัวอย่างอันนี้ดาบของฮันกวาง นี่ เราจะใช้หินเลื่อนขั้นอาวุธฮีโร่เท่านั้น เราจะไม่สามารถใช้หินเลื่อนขั้นปกติได้ คือทุกอย่างที่เอามาอัปเกรดชุดอาวุธหรือการเลื่อนขั้น เราจะไม่สามารถใช้ของปกติได้เลยนะทุกคน กลับมาที่ร้านค้า แล้วเหรียญเนี่ย หาจากไหน เหรียญเนี่ยหาได้ง่ายๆเลยทุกคน ก็คือหาได้จาก dungeon ทั่วไปนั่นเอง ก็จะมี dungeon ประจำวัน อันนี้เราลง dungeon 1ครั้งเราจะได้1เหรียญ dungeon ประสบการณ์ได้อีก1เหรียญสำหรับ dungeon ส่วนตัวเนี่ยนะทุกคน เราจะได้ทั้งหมด2เหรียญ แล้วก็มาที่ dungeon ปาร์ตี้สงครามฝ่าวงล้อมบุรพาได้อีก1เหรียญ ยุทธภพไร้เทียมทานได้อีก1เหรียญ สงครามพิทักษ์ชุมนุมลมดำ ได้อีก1เหรียญ เท่ากับว่า ทุกคนจะเก็บเหรียญฮีโร่เนี่ยได้ทั้งหมด5เหรียญต่อวัน หรือพูดง่ายๆก็คือ พอเราเล่นครบ10วัน เราจะแลกชุดของอุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยได้1อัน พอเพื่อนๆแลกมาแล้วเนี่ย มันจะเริ่มต้นที่ระดับดี ถ้าส่วนตัวผมแนะนำคือให้ตีบวกไปก่อน อย่าเพิ่งรีบเลื่อนขั้น เราใช้อาวุธของอันอื่นไปก่อนนะทุกคน แนะนำให้บวกอาวุธกับชุดเนี่ย อย่างน้อยๆนะ บวกไว้สัก15แล้วค่อยเริ่มเลื่อนขั้น หรือใครที่สามารถบวกสุดถึง20ได้ อันนี้ก็บวกไปได้เลยครับ แล้วค่อยเลื่อนขั้นทีหลัง เพราะว่าตัวระดับตีบวกของเราเนี่ย มันจะตามไปด้วย มันจะไม่ลดลงนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของอาชีพฮันกวาง แล้วก็ฮารินนะครับผมสำหรับอาวุธชุดว่าการตีบวกตียังไง การพัฒนาอุปกรณ์ หรือการเลื่อนขั้นทำยังไงสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ